จุฑาบุ๊กยินดีต้อนรับค่ะ รับอะไรดีคะ
เอาสองเล่ม
ใส่ถุงไหมคะ
ฮะ
ใส่ถุงไหมคะ
ใส่ถุงเลยเหรอ
ใส่ถุงไหมคะ
แล้วใส่ถุงกับไม่ใส่ถุงต่างกันไงครับ
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะ 1. ถ้าเราเลือกที่จะใช้ถุงพลาสติกแล้วก็สังคมก็จะประณามเพราะดูเป็นคนไม่รับผิดชอบ แต่ถ้าเราเลือกที่จะใช้อย่างอื่นเช่นถุงผ้าก็จะดูเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสังคมก็จะยอมรับ 2. พลาสติกขาดง่าย ดูนั่นสิ แต่ถ้าเป็นถุงผ้าซักง่ายแถมยังขาดยากอีกด้วย
เธอเราเอาของมาให้อ่ะ
3. ถ้าเป็นพลาสติกจะมีโอกาสติดโรคได้ง่ายอีกด้วย
เฮ้ยพวกมึงไม่กินแล้วใช่ป่ะ ขอได้ไหม นี่กูบ่าว เฮ้ยขอบคุณมากเพื่อน
และสุดท้ายทำให้เกิดภาวะโลกร้อน เพราะยิ่งใช้ถุงพลาสติกมากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มากขึ้นเท่านั้น และทำให้เกิดมลพิษต่างๆ อุณหภูมิของโลกก็จะยิ่งสูงขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งถุงพลาสติกหนึ่งใบต้องใช้เวลาในการย่อยสลายถึง 450 ปีเลยทีเดียว แล้วคุณล่ะจะเลือกอะไร